ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล
โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ยี่สิบเก้า ร่วมบ้าน โสรยาแหงนมองบ้านหลังใหญ่สูงตระหง่านที่ตั้งเด่นอยู่ตรงหน้า ซึ่งเธอจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่ที่นี่จนกว่าจะใช้หนี้ให้เขาหมด เธอเคยมารับประทานอาหารกับครอบครัวของเขามาสองสามครั้งแล้ว จริงๆแล้วถ้าปฏิเสธเงื่อนไขนี้ เธอเชื่อว่าพัฒนาก็ยังดันทุรังจะช่วยเหลือบิดาเธออยู่ดี แต่เธอยอมรับมันง่ายๆ ก็เพียงเพราะอยากเรียนรู้เขาและครอบครัวให้มากขึ้น ในตอนที่ยังมีโอกาส ในเมื่อใครต่อใครบอกกันว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ๆ และเธอก็เห็นว่าเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่งที่คอยดูแลพ่อของเธอเป็นอย่างดี แม้ไม่มีเวลาแต่ก็พยายามไปอยู่เป็นเพื่อนในวันหยุด บางทีแม้จะมีเวลาเพียงเล็กน้อย ก็ยังไปเซอร์ไพรส์ให้เธอยิ้มออก โชคดีที่ตอนนี้การเดินทางโดยเครื่องบินมีหลายเที่ยวบินต่อวัน ทำให้เขาเดินทางได้สะดวก ถ้าไม่มีเขาคอยอยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจ เธอคงจะเคว้งคว้างมากกว่านี้ เพราะเป็นเพียงลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องคนอื่นมาช่วยคิด ไปเถอะ เข้าไปในบ้าน คุณแม่รออยู่ เขาแตะข้อศอกให้เธอเดินเข้าไป ก่อนจะเรียกคนทำงานบ้านซึ่งเดินผ่านมาพอดี มานิด วานหน่อย ช่วยยกกระเป๋าของคุณผู้หญิงขึ้นไปห้องนอนฉันที ว่าแล้วก็ยื่นกุญแจรถให้กับชายวัยราวสี่สิบต้นๆ ก่อนจะพาเธอเดินเข้าบ้าน เมื่อเดินเข้าไปในบ้าน ก็เห็นพัสพรรออยู่แล้วที่ห้องรับแขก พี่โซ่มาแล้วค่ะแม่ หญิงสาววิ่งไปตะโกนเรียกมารดา จ้าจ้า เดี๋ยวแม่ออกไป ขอตักผัดผักใส่จานก่อน เสียงละอองดาวเล็ดลอดออกมาจากด้านใน พัสพรจึงหันกลับมาทักทายพี่สะใภ้และพี่ชาย หวัดดีค่ะพี่โซ่ ดีจังได้สมาชิกมาเพิ่มที่บ้านอีกคน น้องพัดยินดีต้อนรับนะคะ พัสพรเอ่ยต้อนรับเสียงสดใส ขอบใจจ้ะน้องพัด หญิงสาวยิ้มรับ ก่อนที่พันธนาจะพูดแทรกขึ้น จะสิบโมงเช้าแล้ว เรายังไม่ไปทำงานอีกเหรอ ถามพลางก้มดูนาฬิกาข้อมือ วันนี้ออกสายได้ค่ะ น้องพัดเข้าเวรเที่ยงนู่นน่ะ พ่อกับแม่ชวนดูซีรีส์เกาหลีจนเกือบเช้า วันนี้เลยตื่นสายกันทั้งบ้านเลย หญิงสาวตอบร่าเริง อ๋อ งั้นเหรอ โซ่ครับ คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ เราเข้าไปในห้องอาหารกันเถอะ เดี๋ยวผมทานมื้อเช้าเสร็จก็จะออกไปทำงานเลย คุณอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะ พรุ่งนี้ค่อยไปทำงาน หญิงสาวพยักหน้ารับ ในขณะที่ละอองดาวออกมาพอดี สวัสดีค่ะคุณแม่ โสรยายกมือไหว้ หวัดดีจ้าหนูโซ่ เข้ามานั่งก่อนลูก แม่จัดโต๊ะเสร็จพอดี พัดไปตามคุณพ่อมากินข้าวสิลูก หญิงวัยกลางคนรับไหว้ พลางเอ่ยทักทายสะใภ้เสียงใส ก่อนจะบอกบุตรสาวให้ไปตามบิดามารับประทานมื้อเช้าด้วยกัน เพียงไม่นานทุกคนก็พร้อมกันที่โต๊ะอาหาร นั่งรับประทานอาหารกันไปคุยกันไป ต่างก็ซักถามเรื่องอาการของบิดา จนกระทั่งจบอาหารมื้อเช้า พัฒนาจึงรีบออกไปทำงานทันที แต่ก่อนออกไปก็มิวายหันไปฝากฝังภรรยาไว้กับมารดา ฝากโซ่ด้วยนะครับแม่ ชายหนุ่มว่าพลางหยิบเสื้อสูทที่พาดเก้าอี้ไว้ขึ้นไปพาดแขน จ้า ไปเถอะ แม่ไม่ฆ่าไม่แกล้งเมียเราหรอก ละอองดาวค้อนบุตรชายอย่างหมั่นไส้ คนเป็นลูกยิ้มขำก่อนจะหันมาหาภรรยา ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะครับ ห้ามดื้อ ห้ามซน ว่าแล้วก็เอานิ้วชี้ จิ้มปลายจมูกภรรยาเบาๆเชิงหยอกเย้า จึงโดนหญิงสาวตวัดค้อนให้อีกคน ไปเถอะ ไม่ใช่เด็กซะหน่อย ว่าเสียงอุบอิบ แก้มเนียนแดงระเรื่อขึ้นมาทันที เขาส่งยิ้มอบอุ่น ก่อนจะหันหลังเดินออกไป หญิงสาวมองตามสามีที่เดินออกจากประตูห้องรับประทานอาหาร ซึ่งดูเป็นผู้ชายทุกกระเบียดนิ้ว ถ้าหากเขาไม่รีบตกลงแต่งงานกับเธอทันทีที่เสนอ เธอคงไม่ไขว้เขวลังเลเป็นแน่ ที่ใครต่อใครบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเกย์ งั้นพัดก็ไปทำงานก่อนนะคะคุณพ่อ คุณแม่ พี่โซ่ พัสพรไหว้ปลกปลกแล้วรีบลุกตามพี่ชาย โสรยาจึงได้ละสายตาจากสามี หันไปรับไหว้พัสพร และมองไปยังจานชามบนโต๊ะก่อนจะลงมือช่วยเก็บ โดยมีแม่บ้าน ซึ่งยืนอยู่รีบกุลีกุจอเข้ามาช่วย ไม่เป็นไรค่ะคุณโซ่ บัวเก็บเองค่ะ บัวหญิงวัยราวสามสิบปลายๆ รีบมาดึงจานจากมือของเธอ ให้แม่บัวเขาเก็บไปเถอะหนูโซ่ เดี๋ยวแม่กับพ่อพาไปห้องพ่อธนาแล้วกัน หนูจะได้รู้ว่าพักที่ไหน ตอนบ่ายๆค่อยออกไปซื้อของกับแม่ ไปกันเถอะค่ะพี่หมอ ละอองดาวบอกแล้วหันมาเรียกสามี ซึ่งเพิ่งขยับตัวลุกจากโต๊ะอาหาร แล้วเดินนำขึ้นไปชั้นบน นี่ล่ะ ห้องพี่เขาล่ะ หนูโซ่เข้าไปพักผ่อนก่อน เพิ่งเดินทางมาถึงเหนื่อยๆ ตายังดูโรยๆอยู่เลย ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณพ่อ หญิงสาวยกมือไหว้ รู้สึกตื้นตันในความปราณีของท่านทั้งสอง ที่เมตตาเธอมาตั้งแต่เป็นพนักงานตัวเล็กๆ จนกระทั่งจับพลัดจับผลูได้ขึ้นมาเป็นสะใภ้ด้วยความเจ้าเล่ห์แสนกลของเธอเอง หญิงสาวกวาดตามองห้องนอนขนาดใหญ่ของสามี ซึ่งตกแต่งสไตล์โมเดิร์นสีอ่อน แต่มีผนังด้านหนึ่งทาสีเทาเข้ม มีลวดลายกราฟิกสีขาวดูสะอาดตา ให้ความรู้สึกถึงการเป็นห้องนอนของผู้ชาย เก็บข้าวของเข้าตู้และพักผ่อนก่อนนะลูก ก่อนเที่ยงค่อยลงไปกินข้าว และออกไปช้อปปิ้งกับแม่ ละอองดาวว่า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโซ่เก็บของเสร็จแล้วจะลงไปนะคะ หญิงสาวบอก อยู่ให้สบายนะหนูโซ่ ไม่ต้องเกรงใจ ด็อกเตอร์เกริกกล่าวกับลูกสะใภ้ หญิงสาวกล่าวขอบคุณ ท่านทั้งสองออกไปจากห้อง เธอจึงเดินไปหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าของตัวเอง มาวางไว้ข้างตู้เสื้อผ้าสีขาวใบใหญ่ ก็จะเปิดตู้ เห็นเสื้อผ้าของเขารีดเรียบกริบ แล้ววางเรียงลำดับไล่โทนสีอย่างเป็นระเบียบ เช่นเดียวกับตอนที่เธอเห็นเขาจัดเสื้อผ้าของเขา ใส่ตู้ในห้องที่คอนโดของเธอ เห็นแล้วก็ก้มมองเสื้อผ้าของตัวเอง ซึ่งยังมีรอยยับจากการที่พับใส่กระเป๋ามา จึงคิดว่าควรรีดเสียก่อนเอามาแขวนรวมกันจะดีกว่า จึงเดินออกไปจากห้องเพื่อสอบถามใครสักคนว่าเธอสามารถรีดเสื้อผ้าได้ที่ไหน ก็เห็นบัวเดินขึ้นบันไดมาพอดี จึงรีบเข้าไปถาม พี่บัวคะ โซ่จะรีดผ้าค่ะ เอาไปรีดที่ไหนได้คะ อ๋อ เอาผ้ามาให้บัวเลยค่ะ เดี๋ยวบัวเอาไปรีดให้เอง โซ่รีดเองก็ได้ค่ะ หญิงสาวนึกเกรงใจ เพราะปกติแล้วไม่เคยใช้งานใครรีดเสื้อผ้าให้ตัวเอง นอกจากจะจ้างร้านซักรีดเป็นบางครั้ง ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้หญิงมาเห็น บัวโดนดุแย่เลย เอามาค่ะ เดี๋ยวบัวเอาไปรีดให้ ว่าแล้วก็เดินเข้ามาในห้อง ในกระเป๋านี้ใช่ไหมคะ จ้ะ แต่เดี๋ยวขอเอาของออกจากกระเป๋าก่อนนะคะ โสรยาหยิบบรรดาเครื่องสำอางและของใช้ส่วนตัวต่างๆ ที่บรรจุมาในกระเป๋า ออกมาไว้ข้างนอก เหลือเพียงเสื้อผ้าที่จะต้องรีดในกระเป๋า บัวจึงถือโอกาสหิ้วกระเป๋าเดินดุ่มๆออกไปทันที โสรยาจัดข้าวของเข้าที่เข้าทางและมานอนบนเตียง ความเหนื่อยล้าจากการเฝ้าไข้บิดามานานนับเดือน กับการนอนดึกและตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อออกไปสนามบินตั้งแต่เช้า ทำให้เธอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย และตื่นขึ้นมาในตอนใกล้เที่ยง เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู เธอเดินไปเปิดประตู เห็นบัวหิ้วเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนขึ้นมาให้ เธอถอยให้บัวเดินเข้ามาโดยสะดวก หลังจากที่แขวนเสื้อผ้าในตู้ให้เรียบร้อยแล้ว บัวก็เดินออกไป เธอจึงเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วเดินลงมาข้างล่างด้วยความรู้สึกสดชื่นขึ้น เมื่อเดินเข้ามาในครัว เห็นแม่ครัวกับละอองดาว ช่วยจัดโต๊ะกันอยู่ จึงรีบเข้าไปช่วย อ้าว มาพอดีเลยหนูโซ่ แม่กำลังจะให้เด็กไปตามอยู่พอดี ละอองดาวว่า ขอโทษค่ะ โซ่เผลอหลับเพลินไปหน่อย เดี๋ยวโซ่ช่วยนะคะ เธอรับจานอาหารจากแม่ครัวที่ตักใส่ถ้วยไว้ เอาไปวางไว้บนโต๊ะ ไม่เป็นไรหรอก เห็นพ่อธนาบอกว่าหนูไม่ค่อยได้พักผ่อนมาเป็นเดือนแล้ว มีเวลาก็พักผ่อนให้เพียงพอ พรุ่งนี้หนูโซ่ก็ต้องไปทำงานที่บริษัทอีก ถ้าไม่จำเป็นแม่ก็ไม่เรียกหนูหรอก พอดีพ่อเขาให้คนขับรถไปส่งที่บริษัท แม่ไม่มีคนขับรถให้ พ่อธนาเขาเลยเสนอให้ชวนหนูไป ละอองดาวไล่ยาว พลางขยับจานอาหารบนโต๊ะให้เข้าที่ ค่ะ โซ่ช่วยขับให้ได้ค่ะ คุณแม่อยากไปไหนก็บอกได้เลยนะคะ หญิงสาวยิ้มอย่างยินดี ที่อย่างน้อยก็มีโอกาสช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆได้บ้าง หลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จ ละอองดาวจึงชวนโสรยาออกไปข้างนอก ท่านให้ไปส่งหาเพื่อนที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง และแนะนำหญิงวัยกลางคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ แล้วก็คุยธุระกับเพื่อนครู่หนึ่ง เกี่ยวกับงานเลี้ยงของสมาคมก่อนจะลากลับ แล้วให้เธอไปส่งที่ห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านสักหน่อย เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันเถอะ ว่าแล้วก็เดินนำไปยังโซนซูเปอร์มาร์เก็ต หลังจากจอดรถเสร็จ หญิงสาวเดินตามไป แล้วเข้าไปเข็นรถเข็นเดินตาม ให้ท่านเลือกข้าวของที่ต้องการ โอ้โห น้ำกะทิขึ้นราคาอีกแล้ว คราวก่อนแม่มาซื้อกล่องละยี่สิบสามบาท ก็ว่าแพงแล้วนะ ดูสิวันนี้ขึ้นไปตั้งยี่สิบห้าบาท โสรยาเลิกคิ้วขึ้น ไม่คิดว่าคนฐานะดีอย่างแม่ของสามี จะมาสนใจกับแค่ของขึ้นราคาเพียงบาทสองบาท ดูสิ ปลาทูน่าก็ขึ้นราคา วันก่อนแม่ซื้อยี่ห้อนี้แค่สี่สิบสี่บาท วันนี้ขึ้นมาตั้งสี่สิบเจ็ดบาทแน่ บ่นว่าแพงแต่ก็หยิบของใส่รถเข็นอยู่ดี คุณแม่จำราคาของพวกนี้ได้หมดเลยเหรอคะ ว่าเคยซื้อเท่าไหร่ เธออดที่จะถามไม่ได้ จำได้สิจ๊ะ แม่เป็นคนถือเงินในบ้าน ถ้าเราควบคุมการใช้จ่ายไม่ดี บ้านก็ไม่เป็นบ้านสิลูก พ่อเป็นคนหาเงิน แม่ก็ต้องคอยจัดสรรการใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควร ไม่อย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนไปเปิดบริษัทล่ะ ถ้าไม่ได้เงินที่แม่ช่วยเก็บหอมรอมริบไว้ พ่อน่ะเขาถนัดทำงานหาเงิน แต่ไม่ค่อยถนัดเก็บหรอก เขาเลยยกเรื่องเงินให้แม่ดูแล ละอองดาวเล่า พลางพิจารณาดูข้าวของบนชั้นวางไปพลาง ค่ะ คุณแม่ โสรยาตอบอ้อมแอม เพราะรู้ดีว่าเธอเองก็เป็นพวกไม่ถนัดเก็บเงินเหมือนกัน ก่อนจะฟังแม่สามีว่าต่อ ของบาทสองบาทนี่ละตัวดีเลย มันรวมๆกันหลายอย่างก็เพิ่มขึ้นหลายบาทเชียวนะลูก อย่างปลาทูน่ากระป๋องเนี่ย แม่ซื้อหกกระป๋อง ราคาก็ขึ้นมาสิบแปดบาทแล้ว ไหนจะข้าวของอย่างอื่นอีก รวมๆกันก็เป็นหลักร้อย หรือหลายร้อยบาทได้นะลูก แล้วคิดดูสิว่าเราต้องซื้อเดือนละกี่ครั้ง รวมแล้วก็เป็นเงินเยอะอยู่นะ โซ่ก็ต้องคอยดูแลเงินทองให้ธนา อย่าให้พี่เขาใช้เงินฟุ่มเฟือยนะลูก ฐานนั้นน่ะ ก็ได้นิสัยใจใหญ่มาจากพ่อเยอะเหมือนกัน เรื่องจัดการเงินในบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิง แม่สามีพูดไปพลาง ฝากความหวังในการดูแลชีวิตลูกชายไปพลาง จนคนฟังได้แต่รับคำแล้วยิ้มเจื่อน ใบหน้าร้อนผ่าว ยิ่งคิดก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหนเลย หลังจากซื้อของแห้งเสร็จ ก็เดินไปยังโซนที่ขายผักและอาหารสด ละอองดาวซื้อไปพลาง ก็ชวนพูดคุยไปพลาง ทำให้เธอรู้ว่าแม่สามีไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตสวยหรู ไฮโซ อย่างที่ภาพภายนอก แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตไม่ต่างจากแม่ของเธอ ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ที่จริงของสดพวกเนี้ย แม่ชอบซื้อจากตลาดสดมากกว่า เมื่อก่อนแม่จะตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปตลาด ช่วงตีสี่ตีห้าจะมีของสดใหม่มาลง แล้วราคาจะถูกกว่าที่นี่เยอะมาก บางอย่างก็แทบจะราคาถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งกันเลยนะ แต่พักหลังคุณพ่อเขาห้ามไว้ ว่าแก่แล้วไม่อยากให้ลำบาก แม่ก็เลยต้องมาซื้อในห้างนี่ละ ละอองดาวเล่าให้ฟัง โสรยาฟังไปพลางก็เก็บข้อมูลจากท่านไปพลาง เพราะเธอก็เข็ดหลาบกับการใช้เงินอย่างไม่ยั้งคิด หลังจากซื้อของเสร็จ ซึ่งเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ จึงได้ขับรถกลับบ้าน เธอช่วยหิ้วของถุงใหญ่จำนวนมากเข้ามากองในครัว เพราะส่วนใหญ่จะเป็นของกินของใช้ในครัวแทบทั้งสิ้น โซ่จัดของไปก่อนนะลูก แม่ไปรดน้ำผักก่อน เมื่อเช้าตื่นสายลืมรดน้ำ ป่านนี้คงเหี่ยวแย่แล้ว ไม่ได้บอกแม่บัวไว้ด้วยว่าให้ช่วยรด ละอองดาวว่าแล้วก็ก้าวไวๆไปหลังบ้าน ราวกับเพิ่งนึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ หญิงสาวจึงจัดของใส่ตู้เย็นอยู่ครู่หนึ่ง บัวก็เดินเข้ามา ให้บัวช่วยดีกว่านะคะคุณโซ่ ว่าแล้วก็ดึงข้าวของในมือของเธอไปอย่างเคย โสรยาจึงปล่อยให้แม่บ้านเป็นคนทำ แล้วเดินไปหลังบ้าน เพราะอยากรู้ว่าผักอะไรที่ดูสำคัญนัก เมื่อออกไปเห็น เธอถึงกับตกตะลึงกับพื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผักสดนานาชนิดอย่างละเล็กอย่างละน้อย คุณแม่ปลูกไว้หรือคะ หญิงสาวถามขึ้นอย่างแปลกใจ เพราะไม่คิดว่าบ้านหลังใหญ่บนพื้นที่ไม่มากแห่งนี้ จะมีแปลงเกษตรอยู่ในบ้านด้วย เพราะขนาดบ้านเธอมีพื้นที่นับร้อยไร่ ยังไม่ได้ปลูกผักพวกนี้ไว้ในบ้านเลยแม้แต่น้อย จ้ะ แม่ปลูกไว้ ผักไร้สารพิษ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักไร้สารพิษราคาแพง ซึ่งไม่รู้ว่าไร้สารพิษจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเราปลูกเอง เรามั่นใจได้แน่นอนว่าปลอดภัย แถมยังประหยัดเงินด้วย อย่างพวกกะเพรา โหระพา ต้นหอม ผักชี ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง พวกนี้เราต้องใช้แทบทุกวันอยู่แล้ว ปลูกไว้เลยจะได้ไม่ต้องซื้อ จำไว้เลยนะลูก ไม่ต้องซื้อก็คือรายได้ ละอองดาวอธิบาย พลางกวาดสายตามองแปลงผักของตนอย่างมีความสุข โสรยาได้แต่ยิ้มแย้ ไม่คิดว่าที่บ้านเธอมีที่ดินเยอะแยะ แต่แทบไม่ปลูกผักเหล่านี้เลย จะใช้ก็ซื้อจากตลาดมาใส่ตู้เย็นไว้ ปลูกแต่ยางพารา ปาล์ม และผลไม้ที่ขายได้เท่านั้น เมื่อได้เงินจึงเอาเงินมาซื้อของกิน จะปลูกก็แค่พวกตะไคร้ใบมะกรูดและของพื้นบ้านไม่กี่อย่าง แต่แม่สามีของเธอกลับมีผักหลังบ้านครบแทบทุกอย่างบนพื้นที่เล็กๆ แล้วคุณแม่ใส่ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย ผักกาดหอมใบถึงอวบสวยเชียวค่ะ เห็นแล้วเธอก็อดถามไม่ได้ เพราะพืชผักทุกอย่างดูสดน่ารับประทานไปหมด หนูส้มมาดูนี่สิ นี่ล่ะคลังปุ๋ยของแม่ เราเอาเศษผักและเศษอาหารที่เหลือในบ้านมาใส่ถังไว้ ธนาเขาเห็นแม่ชอบปลูกผัก ก็เลยช่วยทำให้แม่ เห็นบอกว่าได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ต แม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาทำยังไง เห็นเขาใส่น้ำตาลทรายรวมกับเศษอาหาร แล้วอะไรต่ออะไรอีกสองสามอย่างหมักไว้ พอได้เชื้อเขาก็เจาะรูที่ถัง และเอาก๊อกมาใส่ไว้ให้ แล้วให้แม่เอาเศษอาหารมาใส่ในถัง และเปิดก๊อกเอาน้ำหมักมารดผักนี่ล่ะ ละอองดาวอวดเจ้าคลังปุ๋ยในถังใบใหญ่สีน้ำเงินของเธออย่างภูมิใจ โสรยามองทุกอย่างอย่างทึ่งๆ มันเป็นความง่ายที่ลงตัวมากทีเดียว และดูว่าแม่ของเธอจะมีความสุขมากกับการได้อยู่ในอาณาจักรแปลงผักเล็กๆของตัวเอง เธอจึงไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพัฒนาชอบให้เธอพาเข้าไปชมในสวนในไร่ทุกครั้งที่เขาไปบ้านเธอ ก็เพราะเขาชอบพืชผักใบหญ้าเหมือนกับแม่ของเขานี่เอง พัฒนาเก็บของบนโต๊ะทำงานเรียบร้อย ก็รีบกลับบ้านทันที เขาตื่นเต้นเล็กน้อยที่ได้กลับไปพบกับภรรยาที่รอเขาอยู่ที่บ้าน ซึ่งวันนี้เธอออกไปเป็นเพื่อนมารดา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหลุดให้แม่ของเขาจับได้หรือเปล่า ว่าเธอไม่ใช่หญิงสาวที่เรียบร้อย และถนัดเรื่องงานบ้านงานเรือน จะกลับแล้วเหรอครับคุณพัฒนา เสียงทักทายดังขึ้น ขณะที่เขากำลังเดินไปยังลานจอดรถ เขาหันไปตามเสียง จึงเห็นว่าวัชรพลกำลังเดินตามมา ครับ คุณวัด มีธุระหรือครับ ดูรีบร้อนจัง วัชรพลถามอย่างไม่ได้สนใจคำตอบมากนัก เป็นเพียงชวนคุยเท่านั้น เพราะแม้จะเป็นญาติกัน แต่เขาก็ไม่ได้สนิทกับพัฒนา และไม่ได้คิดจะใช้ความเป็นญาติมาตีสนิทด้วย เขาชอบที่จะทำตัวเป็นพนักงานธรรมดามากกว่า ครับ ผมรีบนิดหน่อย พัฒนากล่าวตอบ อ้อ งั้นเชิญตามสบายครับ ผมก็กำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน วัชรพลว่า พลางเดินไปยังรถของตัวเอง เออ คุณวัดจะไปธุระที่ไหนหรือเปล่าครับ เสียงของพัฒนาทำให้เขาหันกลับมามอง ก่อนจะยิ้มตอบ เปล่าครับ ก็แค่กลับบ้านเท่านั้นเอง วันนี้ไม่มีงานค้าง ก็เลยถือโอกาสกลับบ้านเร็วสักวัน วัชรพลตอบ งั้นก็ไปกินข้าวที่บ้านด้วยกันสิครับ แม่คงดีใจที่พวกเราญาติญาติกันจะได้ไปกินข้าวร่วมกันสักที อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เขาเอ่ยชวน อาจเป็นเพราะวัชรพลไม่เคยอยากตีสนิทกับเขา หรือเป็นเพราะเขาก็อยากมีญาติมากมายห้อมล้อม เหมือนกับบิดาของภรรยาก็ว่าได้ ที่ท่านยิ้มได้ท่ามกลางความเจ็บป่วย ที่มีผู้คนคอยให้กำลังใจ เอางั้นหรือครับ วัชรพลทำสีหน้าแปลกใจ เพราะแต่ไหนแต่ไรมา เขาเห็นว่าพันธนาไม่เคยให้ความสนิทสนมกับเขา ถึงขั้นชวนไปไหนมาไหนด้วยกันสักครั้ง ครับ งั้นเราขับรถไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับ โอเคครับ วัชรพลว่าพลางเปิดประตูรถ แล้วขับตามพันธนาออกไป ก่อนจะยิ้มมุมปากเล็กน้อย ที่เห็นวิการดามองตามเขาผ่านกระจกมองหลังของรถ ชายหนุ่มสะบัดหน้าเบาๆ ให้เลิกครุ่นคิดถึงผู้หญิงคนนั้นสักที แม้เธอจะไม่ได้ตามวุ่นวาย ขอร้องให้เขากลับไปคืนดีด้วยอีก แต่ก็ยังคอยสอดส่องอยู่ตลอดเวลา ว่าเขาจะไปที่ไหนหรือทำอะไร โสรยาเดินออกมาหน้าบ้าน เมื่อเห็นว่ามีรถผ่านประตูรั้วเข้ามาสองคัน คันแรกเป็นรถของสามีเธอ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถของวัชรพล ซึ่งสามีของเธอโทรมาบอกแล้วว่า เขาจะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ทำให้ละอองดาวต้องเร่งสั่งคนครัวให้ทำอาหารเพิ่มอีกหลายอย่าง พันธนาเชิญวัชรพลเข้ามาในบ้าน เมื่อเดินไปถึงบันไดที่จะขึ้นบ้าน ซึ่งเป็นเนินสูงขึ้นเล็กน้อย ก็เห็นภรรยายืนคอยอยู่ เขาอยากจะไปโอบกอดร่างเล็กๆนั่นเหลือเกิน ที่อุตส่าห์มายืนรอรับ เป็นไง อยู่ที่นี่วันแรกเป็นยังไงบ้าง เขาเอ่ยถามเสียงเบา พลางเอามือโอบไหล่อย่างถือสนิท ก็ดีค่ะ คุณแม่รออยู่ข้างในค่ะ ฉันบอกแล้วว่าพี่วัดจะมากินข้าวด้วย โสรยาตอบอ้อมแอม เพราะทุกครั้งที่มือของเขาสัมผัสร่างกายของเธอ ความรู้สึกวูบวาบก็แล่นพล่านไปหมด งั้นเชิญข้างในครับ คุณวัด มือข้างหนึ่งเชื้อเชิญแขกเข้าบ้าน มืออีกข้างหนึ่งยังโอบไหล่ภรรยาอยู่อย่างนั้น ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปพร้อมกัน เขาให้วัชรพลนั่งรอที่โซฟาห้องรับแขก ในขณะที่ตัวเองเดินเข้าครัวไปหามารดาพร้อมกับภรรยา แขกคนสำคัญมาแล้วครับคุณแม่ อาหารเสร็จหรือยังเอ่ย แขกเขิกอะไรกัน ก็ญาติเราเองนั่นล่ะ แล้วไหนล่ะตาวัฒน์ ละอองดาวค้อนบุตรชายให้อย่างหมั่นไส้ แล้วมองหาแขกสำคัญที่ว่า ผมให้เขารอที่ห้องรับแขกครับ งั้นพาไปรอที่โต๊ะอาหารเลย แม่กำลังจะตั้งโต๊ะแล้ว แล้วยายพัดยังไม่กลับเหรอครับ คงกลับราวสามสี่ทุ่มเหมือนเดิมนั่นละ วันนี้เขาเข้าเวร เราจะไปอาบน้ำอาบท่าก่อนหรือเปล่าล่ะ ไม่เป็นไรครับแม่ กินก่อนค่อยอาบก่อนนอนดีกว่า งั้นผมไปรอที่โต๊ะนะครับ เขาเดินออกไปปล่อยภรรยาให้ช่วยมารดาอยู่ในครัว โสรยาช่วยนำอาหารออกมาตั้งโต๊ะ เขามองสำรวจคนร่างบางที่วันนี้ใส่เดรสสีหวานยาวกลอมเท้าเป็นผู้หญิงเต็มตัว ไม่ได้แต่งตัวเป็นทอมบอยเหมือนตอนที่อยู่คอนโด เธอคงเกรงว่าแม่ของเขาจะไม่ชอบกระมัง ถึงได้แต่งตัวแบบนี้อยู่กับบ้าน ทั้งที่เขาเห็นว่าเธอแต่งตัวห้าวๆลุยๆอย่างเคยก็น่ารักดี แต่แต่งตัวแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ ให้ความรู้สึกไม่จำเจดี เป็นอะไรตาธนา นั่งมองเมียแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ละอองดาวทักบุตรชาย คนโดนทักสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะยิ้มเขิน เปล่าครับ นั่งมองเมียตัวเองแล้วยิ้ม ไม่ดีกว่านั่งมองเมียคนอื่นแล้วยิ้มหรือครับคุณแม่ อ้อมแอมถามกลับไป อย่ามาตีฝีปากกับแม่ ถ้ามองเมียคนอื่นนี่มีสิทธิ์ตายตั้งแต่ยังไม่ได้ยิ้มล่ะ ทุกคนหัวเราะขำขัน ละอองดาวหันไปหาบัวที่เพิ่งเอาอาหารมาวางเพิ่ม หมดแล้วใช่ไหมแม่บัว งั้นก็ไปตามคุณหมอมากินข้าวเถอะ อยู่ในห้องหนังสือนั่นละ แต่พูดไม่ทันขาดคำ ด็อกเตอร์เกริกก็เดินเข้ามา พูดถึงโจโฉ โจโฉก็มา ท่านเอ่ยขึ้นแล้วหัวเราะร่วน พาให้ทุกคนอารมณ์ดีไปด้วย ก่อนจะเดินมานั่งประจำที่ของตัวเอง อ่านแต่นิยายจีนทั้งวัน จนคิดว่าตัวเองเป็นโจโฉไปแล้วสามีฉัน ละอองดาวว่าพลางนั่งลงข้างๆ โธ่แม่ก็ พ่อซื้อมาดองไว้ตั้งแต่ยังหนุ่ม ตั้งใจเก็บไว้อ่านตอนเกษียณอายุ ตอนนี้ได้เวลาหยิบมาอ่านแล้ว มันสนุกจริงๆนะ ไม่เชื่อลองอ่านดู คนเป็นภรรยาส่ายหน้ายิก ไม่ละค่ะ ขืนอ่านเดี๋ยวก็ติดแงกอยู่กับหนังสือเหมือนพี่หมอ งานการไม่ต้องทำกันพอดี วันนี้ตาวัดมากินข้าวกับเราด้วยค่ะ สวัสดีครับคุณอา วัชรพลยกมือไหว้ดอกเตอร์เกริก เมื่อท่านนั่งลงเรียบร้อยแล้ว อ้าว ตาวัด อาไม่ทันเห็น วันนี้นึกยังไงถึงมาที่นี่ได้ ดีๆ ให้มากินข้าวกินปลาด้วยกันบ้าง ท่านเอ่ยทักอย่างอารมณ์ดี ผมชวนคุณวัดมาเองครับพ่อ พัฒนาเอ่ยแทรกขึ้น คุณเคินอะไรกันธนา นับตามศักดิ์ ตาวัดก็เป็นพี่ชาย เราต้องเรียกพี่ ละอองดาวว่า ไม่เป็นไรครับอาดาว เรียกอะไรก็ได้ครับ วัชรพลรีบแก้ให้ เรียกพี่ก็ดีครับ จะได้รู้สึกใกล้ชิดขึ้น ผมก็เคยแต่เรียกคุณในที่ทำงานจนติดปาก พัฒนาว่า อืม คงผิดที่แม่ด้วยล่ะ ที่มัวแต่ยุ่งๆ ไม่ได้เข้าไปดูที่บริษัท เลยไม่ได้แนะนำให้รู้จักกันสักที ยังไงอาก็ฝากตาวัดช่วยเป็นหูเป็นตาเรื่องงานให้ตาธนาด้วยนะ น้องทำงานสองที่อาจมีเวลาดูแลไม่ทั่วถึง ละอองดาวหันมาหาวัชรพล ครับ อาดาว วัชรพลรับคำอย่างซาบซึ้งใจในน้ำใจของผู้เป็นอา แม้จะเป็นญาติห่างๆ ที่เขาเรียงลำดับญาติไม่ค่อยถูกด้วยซ้ำ ว่าจะเรียกคำนำหน้าเธอว่าอะไร แต่ละอองดาวบอกว่าให้เขาเรียกว่าอาดาว เขาก็เรียกมาตั้งแต่เด็ก ทั้งๆที่คนอื่นเรียกชื่อเล่นเธอกันว่าละอองกันหมด และเธอเป็นคนเดียวที่เคยซื้อขนมไปฝากเขา ตอนที่ไปเยี่ยมบิดาของเขาที่ต่างจังหวัด เป็นพี่น้องกันก็รักใคร่สามัคคีกันไว้ ครอบครัวเราจะได้แข็งแกร่ง มีอะไรก็พูดคุยกันอย่าได้ขัดแย้งกันเชียว อาเห็นมาหลายครอบครัวแล้ว พี่น้องแท้ๆแตกแยกกันเอง ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ ตาวัดขาดเหลืออะไรก็บอกอาได้ ถ้าช่วยได้อาจะช่วย ละอองดาวกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลอย่างเคย ไม่ขาดอะไรเลยครับ อาให้ผมมาเยอะแล้วทั้งบ้านทั้งรถ ถ้าผมทำงานที่อื่น คงไม่ได้อะไรตอบแทนมากขนาดนี้ เขาตอบอย่างถ่อมตัวเช่นเคย บ้านกับรถนั่นน่ะ อาหมอเขาให้เราเพราะเห็นว่าเราทำงานดีขยันขันแข็ง อาแค่ช่วยจัดการให้เท่านั้น แล้วเมื่อไหร่จะหาแฟนมาดูแลบ้านสักที อย่าให้แพ้น้องเชียว อีกไม่นานตาธนาคงมีตัวเล็กๆให้อาอุ้มแล้ว ละอองดาวเย้า โดยไม่ได้สนใจมองสะใภ้ที่นั่งแก้มร้อนผ่าวอยู่ข้างๆบุตรชายแม้แต่น้อย เออ ยัง ยังไม่มีวี่แววเลยครับ วัชรพลอ้อมแอ้มตอบ แล้วคู่เต้นรำของเราคืนนั้น ชื่อหนูวิกันดาใช่ไหม สวยออก ไม่ถูกใจเราเลยหรือไง ไม่ถูกใจเราเลยหรือไง คนเป็นอาว่ายิ้มยิ้ม แต่คนเป็นหลานทำหน้าแบ่งรับแบ่งสู้ เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานครับ อืม เมื่อไหร่ที่เจอตัวจริงก็อย่าลืมพามาอารู้จักกันบ้างล่ะ ครับ วัชรพลรับคำเสียงเบาอย่างเคย ก่อนจะเริ่มรับประทานอาหารร่วมกันและคุยกันไป โดยที่โสรยากับพัฒนาแทบจะกลายเป็นตัวประกอบในการรับประทานอาหารมื้อนี้ไปเลยทีเดียว เพราะทั้งดอกเตอร์เกริกและละอองดาวต่างก็ชวนวัชรพลคุยโน่นคุยนี่ตลอดมื้ออาหาร จึงมีโอกาสให้พัฒนาได้ตักโน่นตักนี่ใส่จานให้ภรรยาอย่างเอาใจ พอแล้วค่ะ โสรยาบอกสามีเพราะอาหารเต็มจานของเธอแล้ว วันนี้กินมื้อเย็นเยอะๆสักวัน ไม่เป็นไรหรอก นานๆพี่วัดจะมากินข้าวกับเราสักที เขาเอาคนอื่นมาอ้าง กลัวจะแน่นท้องจนนอนไม่หลับนะสิคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น อืม นั่นสินะ เดี๋ยวก็ต้องนอนแล้ว พูดแล้วก็ทำตาระยิบระยับใส่ จนหญิงสาวแก้มแดง แล้วคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เขาจะได้นอนห้องเดียวกับภรรยา ในสภาพที่เธอมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ค่ะจบบทที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ พรุ่งนี้ เรามาต่อกันที่บทที่ สามสิบ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ